กล่าวบทบันตำนานการก่อนแฝงซ้อนในเรื่องโลกธรรม เทียมจักได้ขานไขน้อมนำจงจำหินโตให้ทวนที วางวางเบาสองเข้าคงพันองค์การพุทธาและนาคี ความขัดแย้งก็สู่ศักดิ์ศรีนั้นมีแต่ตอนพุทธกาล องค์ครุฑธาเดชาเนกอนันต์อาจการในห่วงเวหน เปรียบเป็นดังคุ้มพลังเลิศล้นตั้งตนเป็นเจ้าแห่งฟ้า
ต่อไปก็เป็นอำเภอเดชอุดมนะครับ นี่สาวงามสาวเดชอุดมครับโอ้โหนี่ครับพี่น้อง ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เข้าไปขอถ่ายรูปนะครับ งามเด้งามเด้นี่ครับ โอ้โห สาวเมืองเดชนะครับสวยสวย นี่ครับ เทียนพรรษา ดินแดนเดชเดชาครับ อือหือต่อไปก็จะเป็นการฟ้อนรำของเดชอุดมนะครับนี่ครับ น้องถือป้ายก็โอ้โหสวยจริงๆนี่ครับ <laughs> นี่ครับ นักท่องเที่ยวมาจากต่างถิ่นนะก็มา โอ้โหคนเยอะจริงๆ โรงเรียนเดชอุดมนะครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
กล่าวบทบันตำนานการก่อนแฝงซ้อนในเรื่องโลกธรรม เทียมจักได้ขานไขน้อมนำจงจำหินโตให้ทวนที ความว่างเบาสองเข้าคงพันองค์ท่านพุทธาและนาคี ความขัดแย้งต่อสู่ศักดิ์ศรีนั้นมีแต่ตอนพุทธกาล องค์ครุฑาเดชาอเนกอนันต์อาจหารในห่วงเวหน เปรียบเป็นดังคุ้มพลังเลิศล้นตั้งตนเป็นเจ้าแห่งฟ้า องค์นาโคเดโชชัชวาลเชี่ยวชาญในห่วงนาวา เปรียบเป็นดังคุ้มพลังลือชาแห่งอาณาคารา เมื่อทั้งสองนั้นประลองประจันบานอาถรรพ์เข้าสู่ทอที เหมือนดังสองพิภพภูมิพื้นที่จึงมีเกิดความสมดุล ด้วยพลังแห่งนาทีและฟากฟ้าบรรจบมาสร้างเสริมเพิ่มพูน เกิดแผ่นดินเดชอุดมสมบูรณ์คำคูณส่องแสงแห่งอธรรม ดังอุปมาอุปไมยในนามจากความขัดแย้งสู่สมดุล โรดรุ่งเรืองรองสาดแสงสีส่องทั่วท้องนภา ด้วยเดชเดชาเป็นสีสง่าแห่งศาลหลักเมืองคุ้มครองลูกหลานเมืองประเทืองกระเดืองดินแดนสุขแสนสำราญเมืองมาสมถิ่นภูมินราชา ล้ำค่าสร้างอาณา เขตของเรา อุดมสมบูรณ์ คุยรักเทิดทูนเกื้อกูลในวัฒนธรรมประเพณีอันดีชื่นงาม ชื่นชมล่องลำน้ำโดม ฉัน เรียนชีพชีวา ชาวเดชอุดมปรีดา ลือว่าคนนักปัญญา
ยึดมั่นเรื่องตามหลักพุทธธรรมองค์พระสัมมา จึงได้นำพาเราพ้องประชาร่วมใจแห่เทียนสลักรูปลักษณ์ภาพเทียนแห่เทียนแนบเนียนอำไพ สืบสายชาวเมืองอุบล ศรัทธาทั่วทุกแห่งหน ยินยงในคุณ พระธรรม
ว่าแล้วได้เปื้องไปยอก่อนว่าแล้วได้เปื้องไปยอก่อนพากันเฮ็ด อ่อนฟังอ่อนอ่อนเทียนเวียนใหญ่ ยาวใหญ่ เราเดินใหญ่ ว่า นั่นเด้อว่านั่นเด้อข้าสิลีลาลายลังเวียนลายตั้งปฏิเทียนใจ เทียนใจถวายน้อมของสงของสงน้อมทรงสันเดชไทยเฮาเอ่ยองค์พระโคดมแก้วเกิดแก้วพระสละยันเกิดแก้วพระสละยันสิริมังคลาการ สิถวยทานวันทา ใส
ใจส่องจุดจักรวาล เข้าพุทธประวัติการอันยาวนานข้ามเทียนเวียนวอนชาวเดชอุดมห่มหาแกะสลักประจักษ์นครแห่แหนเทียนต้นอ่อนๆเห็นแล้วอ่อนซ้อนเป็นแถวทันที
ส่วนหน้านั้นปั้นเป็นรูปจับนาคา ขนาบซ้ายขวาเป็นพญา คชสี ด้านส่วนกลางพุทธประวัติตั้งเป็นโมรี คือด้วยพุทธัง อยู่ข้างที่ออกบรรพชา
ภาพส่วนล่างสลักเป็นเรื่องราวเล่าไว้ คือความ เรื่องใสของนาคนางสุชาดา น้อมถวายข้าวมธุปายาสพระพุทธานี่แหละคือที่มาของต้นเทียนเมืองเดชอุดม โอ้ยเดนอเนื้อปีกาบังหันน้องทักไว้สวัสดีดารวยน้องสุคนสุขยิ่งล้นเงาอยู่ปันห้องมวนสิของลาอียาที่นี้มาเกือ เมืองห้องแจ้งคือแสงจับสองบ่มีขอตั้งตองแมวให้ทันทีโยธานีน้องอีผู้มาชมเด็กอุดมไทยเฮาสิขอลาน้องแล้วลงแล้วให้ลงแล้วลงแล้วให้ลงแล้ว
โอ้โห สุดงดงามจริงๆเดชอุดมครับพี่น้องเลยครับโอ้โหคนเยอะจริงๆมาถ่ายคลิปก็ยากครับนี่ครับ โอ้โหปีนี้จัดเต็มครับ จากเดชอุดมนะครับด้านหลังก็เป็นต้นเทียนครับ ใหญ่โตมโหฬารครับนี่ครับ ปีนี้จัดเต็มครับอือนี่ครับ ถ่ายคลิปยากจริงๆวันนี้ ด้านหลังก็เป็นต้นเทียนวันนี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับนี่ครับ โอ้โหมหาพญาเทียนมาแล้วครับ จากวัดอะไรเอ่ย จากวัดเมืองเดชครับ นี่ เป็นต้นเทียนนะครับทุกคนวัดเมืองเดชครับมาแล้วครับ วัดเมืองเดชมาแล้วครับ ป๊าด กี่ต้นนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้โห มหาพญาเทียนนะครับ คิดว่าปีนี้ได้แชมป์อย่างแน่นอนปีนี้นี่ครับ ด้านหน้าก็เป็นพญาครุฑนะครับทุกคนนี่ครับพญาครุฑนี่ครับ ด้านล่างก็เป็นพญานาค สามเศียรเนาะนี่ครับโอ้โห ป๊าดใหญ่โตมโหฬารครับทุกคนครับ โอ้โหสวยจริงๆแบบนี้ปีนี้ได้แชมป์อย่างแน่นอนนี่ครับเป็นช้างเอราวัณนี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆนะครับนางฟ้าเทวดาครับ ตรงกลางเป็นต้นเทียนพรรษานี่ครับ อำเภอเดชอุดมนะครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆไปแล้วครับ เดชอุดมครับปีนี้จัดเต็ม โอ้โห สวยจริงๆนี่ครับ สวยสวยสวยนะครับ โอ้เอา มีสองต้นเหรอครับ มีสองต้นนะครับของเดชอุดมครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นต้นที่สองเป็นต้นเทียนต้นที่สองนะครับ ด้านหน้าก็เป็นช้างเอราวัณนะครับทุกคนนี่ครับ อ๋อ ปีนี้ เดชจัดมาสองต้นเนาะอันนี้วัดชัยมงคลนี่ครับวัดชัยมงคล โอ้โหปีนี้ จัดมาจัดเต็มครับอำเภอเดชอุดมครับอันนี้เป็นสาวทอสอครับนี่ครับ มาแล้วครับตรงหน้าก็เป็นช้างเอราวัณนะครับ เป็นพระอินทร์เนาะเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณครับนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆครับทุกคนนี่ครับ แบบนี้นอกจากคนไทยแล้วไม่มีชาติใดทำได้นะครับนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆนี่ครับ วัดชัยมงคลนะครับอำเภอเดชอุดมนะครับไปแล้วครับปีนี้จัดเต็ม นำมาสองต้นปีนี้ โอ้โหเห็นแล้วก็ขนลุกนะครับทุกคนนี่ครับ อำเภอเดชอุดมไปแล้วครับ สวยจริงๆ